What do you want to eat today?
Pancakes.
All right, what kind of pancakes?
Sweet pancakes.
With fruit or no fruit?
No fruit.
ดาก้าไม่ชอบผลไม้เหรอ
แล้วก็ไม่ชอบ
แต่ต้องทานเพื่อวิตามิน
แล้วดูอะไรอยู่วะดูอะไรอยู่
Johnny Test.
ดูหน่อยดิ Watching Johnny Test. Okay. See if mommy can make you some pancakes, okay?
Okay.
Mommy!
Yes.
ดาก้าจะกินแพนเค้กอ่ะ
เหรอ
อืม
ได้เลย เดี๋ยวเตรียมไว้ละ แต่ว่าดาก้าเขาไม่ชอบผลไม้ แต่เราก็ต้องทำผลไม้ให้ทานนะ
All right, cut it up. What's that?
อันนี้พีช แต่ลูกมันจะแบนๆน่ะ แต่หวาน
Okay.
อันนี้ดาก้าชอบ เดี๋ยวเราเตรียมผลไม้นิดนึง เมื่อเช้าโบก็เตรียมแพนเค้กเอาไว้แล้ว เดี๋ยวทอดได้ ใส่เนยนะคะ ใส่เนย ลงไป ทีนี้ก็ผลไม้ตามชอบ วันนี้เมื่อกี้ที่ไปซื้อร้านแถวบ้านมาก็ได้บลูเบอร์รี่ ลูกหม่อน แล้วก็ลูกพีชที่เป็นแบบแบนๆหวานดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ว้าว
ชอบเหรอครับ
ชอบครับ
ทานผลไม้เยอะๆนะครับ
โอเคครับ แล้วก็ขอเอาน้ำส้มได้ไหมครับ
โอเคได้ครับ มีน้ำผลไม้รวมได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค ทานวิตามินไป แล้ววันนี้ดาก้าจะไปทำอะไรครับ หลังจากทานเสร็จ
จะไปในรถแล้วก็ไปสเก็ตปาร์คครับ
โอเค วันนี้ดาก้าจะไปสเก็ตหรือว่าจะไปสกูตเตอร์ลูก
สกูตเตอร์ครับ
โอเค ได้ งั้นทานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปกันเลย
โอเคค่ะ
Here, mommy, can
โอเค พอละ
แม่ครับ I like to eat these fruits, but it's not yummy with syrup.
อืมแล้วทานฝั่งนี้ดิ
Yes, but it's still not yummy.
โอเคงั้นก็ไม่ต้องทาน
ไม่อร่อยอ่ะ
โอเคงั้นไม่ต้องทาน อันนั้นอะไรครับ
My wrist protector.
กันข้อมือเวลาล้มใช่ไหมครับ
I'm at the skate park. Hooray!
ทำไมมันถึงทำแบบนั้นได้รู้ป่ะ Go fast. อยู่ไม่ทันใช่ปะ ผู้ใหญ่มันพอ
กว่าจะเป็นต้องล้มหลายทีเลยใช่ไหมครับ
Dakar, just lean forward. Don't lean back. เดินลงมาเดินลงมา That's okay.
Can do it.
I know, I know. But you see, he's leaning right into it. He pushes. Dakar, go. Try again, man. Just lean right into it. Don't go back. He's teaching you.
อยากลอง
Lean forward.
ดาก้าครับ
Yes.
วันนี้ดาก้าอย่างน้อยดาก้าก็ได้ลองแรมมันเล็กใช่ไหมครับ
Camera.
แล้วดาก้าขึ้นไปอันใหญ่ไหม เมื่อกี้ได้ขึ้นไปไหมลูกอันใหญ่อ่ะแต่กล้าลงมาไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะลูก
มันสูงมากๆ
มันสูงยังกลัวอยู่เหรอครับ แต่ก็ยังกล้าขึ้นไปเนาะ เดี๋ยววันหลังมาฝึกใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็กล้าใช่ไหมครับ
What's that?
หืม
What is it?
I have no idea.
Really? Oh, you ordered pad see ew.
Yes. ดาก้าครับผัดซีอิ๊วดาก้ามาแล้วลูก
Before I sleep, I need a book, and it's shapes. I bought it because I love math. This is the math book my teacher told me, and I borrowed it, and I'm going to give it back tomorrow. I don't know what that problem is. Let's read it. Shape. Do you know what I am? I live a long, long time ago.
โอเค งั้นเดี๋ยวดาก้าอ่านดาก้าอ่านเสร็จแล้วดาก้านอนนะลูกนะ
Okay ครับ
บ๊ายบายแม่ไม่กวนแล้วลูกอ่านไปนะครับ
Bye. Okay. แม่ครับ
ครับ
This อันนี้แล้วก็จะถ่าย How could it be? The final page. I think it's I'm thinking, I think a dragon.
งู งู
3, 2, 1. A dragon! And
Dragon เหรอ
yes.
ไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอ
I don't know, but I think it's a dragon.
ไหนแม่ดูสิ ไดโนเสาร์ลูก
Oh.
มีชื่อมันอยู่ลูก เฮ้
Oh.
ออ่านจบแล้วเหรอ
2. Yes.
โอเค บ๊ายบายครับ Good night นะลูก
Bye. Bye. If you like this video, please subscribe. And I'm going to go to sleep. Goodbye.